อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาจูน Vigo นะครับผม ดูคันเร่งนะครับ ดูครับคันเร่งครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ค่อยติดเท้านะครับ เดี๋ยวคันนี้จะจูนเป็นคันเร่ง D-Max นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาจูนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้รีวิว มาดูใหม่ครับ ไม่ติดเท้านะครับ อ่า รอแป๊บ นะครับ อันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นคันเร่ง D-Max แล้วนะครับ อ่า ดูดูเท้าครับ อ่า ติดเท้านะครับ โอ้เบิ้ลตัดหูแตก เนี่ยครับ ติดเท้านะครับ